กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับ XLS 4 ประตูเกียร์ออโต้ค่าตัวอยู่ที่ 919,000 บาท มาพร้อมชุดหน้า Raptor นะคะ ยกให้สูงๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยากชมแล้วฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กับออยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติแล้วพร้อมไฟวิ่งกลางวันรูปทรง C-cam นะคะ ที่เป็นแสงสีขาว ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นชุดครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านนะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า custom ของตัวงาน Raptor นะคะ จะเป็น FORD สีดำด้านค่ะ มีไฟ LED bar ที่ตัวกระจังหน้าให้ทั้งหมด 3 ดวงนะคะ เป็นแสงสีขาวนะ และในส่วนของตัวชายกันชนค่ะ เราเปลี่ยนยกชิ้นให้เลยนะคะ เป็นงาน custom ของตัวงาน Raptor เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นเลย แต่ถ้าลูกค้าอยากตัดเป็นสีไหนนะคะ สามารถแจ้งออยเข้ามาได้เลย ตัวนี้นะคะเว้าไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รุ่นที่มีเซ็นเซอร์นะคะ เราก็เว้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับชุดซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อของตัวงาน Raptor เช่นเดียวกันนะคะ เขาจะรับกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าหรือกันชนด้านหน้าได้แบบพอดีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะ มีการเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกให้นะคะ เป็นปีกนกปรับองศาของตัวงานออปชันนะ ได้สีแดงโดดเด่นแบบนี้เลยนะคะ ข้อดีของการเปลี่ยนปีกนกนะ จะช่วยปรับองศาหน้ายางนะคะ ให้รับกับถนนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับรถที่ได้มีการยกสูงขึ้นนั่นเองค่ะและในส่วนของตัวล้อแม็กนะ เป็นแม็กขอบ 20 ของตัวงานแวมไพร์ก้าน Y นะคะ เป็น Offset -18 นะ ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะ จับคู่มาพร้อมกับตัวยาง 33x12.5 R20 นะคะ เป็นยาง Cross Leader นั่นเองค่ะ ได้ดอกยางเท่ๆ โหดๆ แบบนี้กันไปเลย และด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์กราฟิกนะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ ว่าลูกค้าอยากได้เป็นลายไหนแบบไหนนะคะ หรือว่าอยากออกแบบเป็นชื่อกิจการของตัวเองก็สามารถแจ้งกับออยเข้ามาได้นะคะ และก็ชุดครอบรอบคันไม่ว่าจะเป็นเบ้ารองมือจับนะ เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกสามารถเลือกความเข้มความสว่างได้นะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งเพิ่มเติมให้แล้วราวหลังคาติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นสีดำค่ะ ด้านหลังยังมาพร้อมกับตัว roll bar นะคะ เป็น roll bar เหล็กของตัวงาน Outlander นะ เป็นทรงขายาวพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะ ว่าอยากได้ roll bar แบบไหนนะคะ สามารถแจ้งกับเซลล์ออยเข้ามาได้เลย และสติกเกอร์ด้านหลังก็มาพร้อมกับคำว่า Ranger พร้อมกรงเล็บเท่ๆแบบนี้กันไปเลยค่ะ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ เราได้อัปเกรดนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะสำหรับรุ่น XLS ปกติเขาจะติดเพียงแค่ครึ่งดวงนะคะ อันนี้เป็น Full LED ติดให้เต็มดวงแบบตัวท็อปเลย ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นชุดครอบให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะ และในส่วนของตัวกระบะด้านท้ายนะคะ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นชุดครอบฝาท้ายนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นพื้นสีดำด้านนะ แล้วก็ฟอนต์ FORD เราจะเป็นสีดำเงาค่ะ มีกล้องถอยนะคะ อยู่ภายใต้โลโก้มาให้ด้วยนะคะ และชายกันชนด้านล่างค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นกันชนท้ายเหล็กของตัวงาน Outlander นะคะ เป็นห่วงโอเมก้าสีแดงได้ความเท่ความหล่อ รับกับตัวบอดี้รถได้แบบลงตัวเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ค่าตัวเพียง 919,000 บาทนะคะ เราฟรีชุดแต่งให้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างยังมาพร้อมบันไดเหยียบด้านข้างด้วยนะ สำหรับกระบะ 4 ประตูตัวเริ่มต้นคันนี้นะคะ สามารถสั่งการสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะก็สามารถสั่งการสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ค้นหาตำแหน่งรถและศูนย์บริการที่ใกล้เคียงได้ด้วยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาหาออยได้หรือว่าจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์มาหาออยได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ออยฝากกดหัวใจนะคะ แล้วก็กดติดตามมาให้ออยด้วยนะ เพื่อไม่พลาดรีวิวในคลิปถัดไปนะคะ หรือโทรหาออยได้เลยค่ะที่เบอร์ 0989108881 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะออยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ